การแข่งขันกีฬาชายหาดชิงแชมป์เอเชียครับเอเชียนบีชเกมครั้งที่ 1 ที่เกาะบาหลีประเทศอินโดนีเซียนะครับ ที่รับชมกันอยู่นี้เป็นการแข่งขัน ตะกร้อทีมหญิงรอบชิงชนะเลิศครับเป็นการแข่งขันทีมเดี่ยวนะครับ นักกีฬาฝั่งละ 4 คนครับตัวสำรอง 2 คนนะครับจะแข่งขันกันเพียงแค่เซตเดียวครับสำหรับทีมเดี่ยว ฝ่ายใดได้ 21 แต้มก่อนจะเป็นผู้ชนะไปเลยนะครับไทยเราซึ่งอยู่ในชุดสีน้ำเงินครับเข้าชิงชนะเลิศกับทีมจีนครับ จีนนี่มาในชุดเสื้อเหลืองกางเกงแดงนะครับส่วนไทยเราอยู่ในชุดน้ำเงิน นักกีฬาไทยเรา 4 คนครับมีวารีนันทสิงห์นะครับ อารีรัตน์ตาขันปิยพันธ์ตั้งใจแล้วก็ธิดาวันดาวสกุลครับ ธิดาวันนั้นซ้ายสุดนะครับที่ผมสั้นๆนั่นแหละครับส่วนที่ โพกศีรษะอยู่นั้นเป็น อารีรัตน์ตาขันครับ ฝั่งหนึ่ง4 คนนะครับไม่ห้ามใส่รองเท้าครับใส่ได้เพียงแค่ถุงเท้าหรือว่าแองเกิลรัดข้อเท้าเท่านั้นครับ ทีมไทยเราก็รวมพลังกันเต็มที่ก่อนจะมาแข่งขันในประเภททีมเดี่ยวรอบชิงชนะเลิศนี้เราได้เหรียญทองประเภททีมชุดหญิงมาแล้วนะครับ ทีมไทยจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อนครับปิยพันธ์ตั้งใจเสิร์ฟมาจีนตั้งเอาไว้ได้ตั้งอีกทีนึง ฟาซันแบ็กกลับมา แล้วก็รองเอาไว้แต่ว่าเสียจังหวะครับ อารีรัตน์ตาขันครับรับเอาไว้2จังหวะแต่ว่าป้ายกลับมาให้เพื่อนไม่ได้ครับ สาวจีนเสิร์ฟไปอีกครั้งหนึ่ง อารีรัตน์ตั้งกลับมาธิดาวันฟาด แต่ว่า ไม่ได้ครับผู้ตัดสินบอกว่า เราไปถูกเน็ตซะก่อนครับ เป็นแต้มเสิร์ฟของจีนอีกครั้งหนึ่งครับ เสิร์ฟมาตั้งมา ฟาดกลับมาแต่ออกไปอีกครับโอ้โหไม่น่าเชื่อครับไทย เสียแต้มติดๆกันเลยครับ จีนนำไป 3-0 แล้วนะครับตั้งกลับมาแล้วอาริรัตน์งัดไม่ขึ้นเสียแต้มไปอีกครับโอ้โหสาวไทย ก่อนแข่งขันนี่เป็นต่อจีนอยู่จมเลยครับ เชื่อกันว่าเล่นยังไงนะครับเราก็ได้แชมป์ครับแต่ว่า เล่นไปเล่นมาออกสตาร์ทตามหลังไป5แต้มแล้วครับ โอ้โหจะหยุดยังไงล่ะครับ จีนจะได้เสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งคนเสิร์ฟนี่เป็นคนเดิมตลอดได้ครับโยนเองเสิร์ฟเองครับ เลือกเอาเลยว่าจะเสิร์ฟมุมไหน ฟาดกลับมา แล้วก็ โอ้โหไม่ได้แต้มอีกครับไปเหยียบเส้นครับโอ้โหจังหวะฟาดของ นักกีฬาไทยครับ ธิดาวัน กลับมาจะได้แต้มบ้างหรือยังครับสาวไทยในที่สุดก็ตีไข่แตกได้สำเร็จครับไล่มา1-6ครับ กลับมาเป็นจังหวะเสิร์ฟของไทย ไปบังทิศทางเอาไว้นะครับไม่ให้สาวจีนเห็นแต่ว่าตั้งเอาไว้ได้ ไทยเรายังแก้กลับมา ธิดาวันฟาดแป๊กๆแต่ว่าโอ้โหลงตรงหน้าขาพอดีครับ งัดไม่ขึ้น กลับมาเป็นไทยเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งปิยพันธ์ตั้งใจเสิร์ฟ จีนตั้งกลับมาขึ้นฟาดซันแบ็กหน้าเน็ตลงมาแต่ว่าตั้งเอาไว้ได้ครับวารี กลับมาอีกครั้งที่ดาวันฟาด จีนยังงัดเอาไว้ได้ แล้วก็โอ้โหครับ เตะข้ามไปถูกหลังที่ดาวันลงครับ โอ้โหเล่นผิดฟอร์มจริงๆครับสาวไทย ธิดาวันเองตอนเล่นในประเภททีมชุดฟาดยังไงก็ลงครับวันนี้เหมือนยั้งยังไงชอบกลครับแล้วฟาดจังหวะนี้ออกไปอีกครับ โอ้โหปล่อยให้จีนทำแต้มอย่างต่อเนื่องครับ ตาม ขาดเลยทีเดียวครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งฟาดมาติดบล็อกแล้วก็ลงไปอีก โอ้ทำอะไรก็ไม่เป็นใจจริงๆครับสาวไทย กลับมาดูจีนอีกครั้งครับโยนเองเสิร์ฟเองเสิร์ฟมา อารีตั้งมา อารีรัตน์ตั้งมาอีกทีที่ดาวันแก้ไขแต่ว่ายังได้แต้มครับ แต่ละฝั่งมีโอกาสเล่น3ครั้งนะครับ ต้องส่งบอลข้ามตะข่ายหรือข้ามเน็ตให้ได้เหมือนกับเซปักตะกร้อธรรมดาเลยครับเปลี่ยนกติกาตรงที่ผู้เล่น4คน พื้นเป็นทรายนะครับแล้วก็ตัวเสิร์ฟโยนเองเสิร์ฟเองครับจังหวะนี้ตีไปติดบล็อกที่ดาวันออกไปเป็นแต้มของจีนอีกครับ แข่งขันกันใครถึง11ก่อนจะพัก2นาทีนะครับ แล้วก็จะมีการสลับคอร์ดกัน แล้วก็ถ้าฝ่ายใดทำได้21แต้มก่อนจะเป็นผู้ชนะกลับมาดูสาวไทยแก้ตัวได้หรือเปล่าฟาดลงไปครับธิดาวัน ว่ากันว่าถ้าวันไหนเนี่ยเรา top form จริงๆฟาดจะไปยังไงก็ลงครับแต่วันนี้ยังไงชอบกลครับฟาดไปยังไงแทบจะไม่ได้แต้มเลย กลับมาเป็นไทยเสิร์ฟอีกครั้งครับปิยพันธ์ เอาเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับให้วาลีเป็นคนเสิร์ฟครับ เปลี่ยนแท็กติกมาแล้วจะได้หรือเปล่าธิดาวัน ฟาดเบาเหลือเกินครับจีนตั้งมากลับมาล้นกลับมาฝั่งไทยเราอีกครั้งหนึ่งธิดาวันแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งฟาดลงไป แล้วก็เป็นแต้มจนได้ครับ บีชเกมครั้งแรกนักกีฬาตะกร้อชายหาดยังแต่งตัวกันแบบนี้ครับแต่มีข่าวแว่วๆมาครับว่า สหพันธ์ตะกร้อเอเชียบอกว่าครั้งหน้าจะจับให้แต่งทูพีชครับ แบบวอลเลย์บอลชายหาด ดูสาวไทยแล้วจินตนาการกันเองครับว่าใส่ทูพีชแล้วจะเป็นยังไง ตะกร้อชายหาดนี่นอกเหนือจากจีนนะครับจากไทย อินโดนีเซียเวียดนาม มาเลเซียนะครับยังมีเกาหลีใต้ก็ส่งนักกีฬาลงแข่งเหมือนกันครับ แต่ว่าฝีเท้ายังห่างชั้นแหละครับ ทีมไทยช่วงแรกตามเยอะครับแต่ว่าหลังจากพักกลับมาแต้มเริ่มจะทำได้จี้ติดมากขึ้นครับ กองเชียร์ก็เชียร์นะครับนี่บรรดาเพื่อนร่วมทีมที่เล่นในทีมชุดครับพอมาเล่นทีมเดี่ยวไม่ได้เล่นนะครับเพราะทีมเดี่ยวส่งชื่อได้แค่6คน ลงเล่นจริง4ครับสำรองอีก2 เสิร์ฟอีกครั้งหนึ่ง ปิยพันธ์เป็นผู้เสิร์ฟครับ จีนตั้งเอาไว้ได้ขึ้นฟาด แล้วก็โอ้โหบล็อกไม่อยู่ครับธิดาวัน แต้มเริ่มจะจี้ขึ้นมามากขึ้นครับทีมไทย ไล่มาเป็น 13-17 ครับ โอ้โหแต่จังหวะนี้บ่อน้ำมันเลยครับจุดเกรงใจครับ พลตรีจารึกอารีราชการันครับรองประธานและเลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย แล้วก็เป็นนายกสมาคมตะกร้อด้วยก็เข้ามาดูในสนามครับ จีนนำไปแล้วนะครับ 18-13 อีก3แต้มจีนจะเป็นแชมป์และได้เหรียญทองครับ ไทยเราจะแก้ตัวได้หรือเปล่าธิดาวันตีไปติดบล็อกอีกครับโอ้โห ทำอะไรก็ไม่ดีครับวันนี้แต่ยังยิ้มยิ้มนะครับ จีนเสิร์ฟอีกครั้งครับ แต่ว่าติดเน็ตครับกลับมาเป็นแต้มของเราบ้างไล่มา 14-19 สตาฟโค้ชไทยครับ กลับมาเป็นไทยเสิร์ฟนะครับ วารีนันทสิงห์เป็นผู้เสิร์ฟ เสิร์ฟมาจีนรับเอาไว้ได้ตั้งกลับมางัด1จังหวะ2จังหวะชงกลับไปธิดาวันฟาด เบาแต่ลงครับ แม่หนีบล็อกจีนจีนเบอร์9ตัวใหญ่เหลือเกินครับปิดสมิธเลยเราตีเบาหนีบล็อกไปได้ เสิร์ฟมาจีนได้ โดนลูกโขกันแล้วก็เป็นเราได้อีกครั้งหนึ่งครับไล่มาเป็น 16-19 กลับมาเป็นเราเสิร์ฟครับ วารีเสิร์ฟ จีนจังหวะไม่ดีแล้วแก้ไขยังไงตีมาแต่ว่า เอ้าลงครับ ในเส้นนักกีฬาไทยนึกว่าออกครับสาวไทยโอ้โหปล่อยไม่เล่นนะครับและจีนขึ้นแท่นไปก่อนครับ 20-16 อีกแต้มเดียวจีนจะเป็นแชมป์ครับ ยังไงล่ะครับทีมไทยแก้ตัวได้หรือเปล่า ตั้งกลับมาธิดาวันฟาด จีนลองเอาไว้ได้จังหวะหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ครับ ไทยเรายังไล่มา 17-20 แต่เสียแต้มไม่ได้แล้วนะครับ เสิร์ฟมาเอาแล้วครับเขาตั้งไว้ได้แล้วสวยด้วยยังไงครับฟาดมาติดบล็อกธิดาวันแล้วออกครับจีน คว้าแชมป์ไปเลยครับโอ้โห 21-17 ครับจีนคว้าเหรียญทองในประเภททีมเดี่ยวไปครองครับสำหรับตะกร้อชายหาดเอเชียนบีชเกมครั้งแรกที่เกาะบาหลีประเทศอินโดนีเซียครับ scoreboard เจ๊งนะครับอันใหญ่ไหมต้องมาใช้ scoreboard มือใช้แทนครับ โอ้โหก่อนแข่งไม่มีใครเชื่อครับว่าสาวไทยจะแพ้ ชิงชัยกัน4เหรียญทองนะครับสตาฟโค้ชไทยตั้งเป้าไว้3เหรียญทองก็จริงแต่ว่าแข่งจริงแล้วเชื่อกันว่า4เหรียญทองเราต้องได้ทั้งหมดครับ สุดท้ายนี่เป็น1เหรียญทองที่เราปล่อยหลุดมือไว้ให้กับจีนครับ ไทยเราก็ได้เป็นแค่เหรียญเงินเท่านั้น แต่ดูนักกีฬาไทยก็ไม่ค่อยเครียดแหละครับ แบ่งๆเขาไปบ้างครับสตาฟโค้ชก็เดินมาปลอบใจครับ จบเกมแล้วก็ มิตรภาพต้องสำคัญที่สุดครับทั้งสองฝ่ายก็ยืนเข้าแถวกันนะครับเดี๋ยวก็จับมือกัน นะครับเดินเรียงแถวไปจับมือนะครับแสดงความยินดีกับผู้ชนะครับ ผิดพลาดไปแล้วกลับมาซ้อมครับแก้ตัวใหม่ อีก2ปีข้างหน้าที่โอมานครับ